การเซ็นเซอร์ในทุกแพลตฟอร์มสื่อ ไปจนถึงสำนักพิมพ์ เพิ่มขึ้นตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อวันที่ หก มกราคม เสียงฝั่งอนุรักษ์นิยมถูกปิดปาก วุฒิสมาชิกคนหนึ่งบอกว่ามันเหมือนในนิยายของออร์เวลล์ มีการเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นอย่างมากนับตั้งแต่เหตุการณ์วุ่นวายที่รัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคม เป้าหมายคนล่าสุดคือแบรนดอน สตาร์กา ผู้ก่อตั้งขบวนการเคลื่อนไหว Walk Away
The Walk Away Rescue America fake news takedown.
สตาร์กาโพสต์บน Twitter ว่า Facebook ได้ลบแคมเปญ Walk Away และแบนผมกับสมาชิกทุกคนในทีม เขาแชร์อีเมลของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นี้ว่า เพจ Walk Away Foundation ละเมิดข้อกำหนดการใช้งานของ Facebook เว็บไซต์แคมเปญ Walk Away ระบุว่า สนับสนุนให้ฝั่งซ้ายเดินออกมาจากหลักการที่สร้างความแตกแยก ซึ่งได้รับการรับรองและอยู่ภายใต้พรรคเดโมแครตในวันนี้ สตาร์กาบอกว่าเพจ Facebook มีผู้ติดตามกว่า ห้าแสน คน สตาร์กาโพสต์ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการชัตดาวน์ฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมด พวกเราไม่ได้รับการช่วยเหลือ และไม่มีการจำกัดการเซ็นเซอร์ของ Big Tech เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา วุฒิสมาชิกจอช ฮอลลีย์กล่าวว่า บริษัทสำนักพิมพ์ไซมอนแอนด์ชูสเตอร์ได้ยกเลิกการตีพิมพ์หนังสือของเขา สัญญาของเขาถูกยกเลิก เนื่องจากฮอลลีย์คัดค้านคะแนนจากคณะผู้เลือกตั้งในระหว่างการประชุมร่วมของสภาคองเกรส เขากล่าวว่าสำนักพิมพ์บอกว่าการคัดค้านของเขาคือการปลุกระดม ฮอลลีย์โพสต์บน Twitter ว่าเรื่องนี้เหมือนในนิยายของออร์เวลล์ เขาโพสต์ว่าให้ผมได้ชี้แจง นี่ไม่ใช่แค่ข้อพิพาทในสัญญา มันเป็นการโจมตีโดยตรงต่อบทบัญญัติเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่ง ตอนนี้สามารถเผยแพร่คำพูดที่ได้รับอนุมัติเท่านั้น เขากำลังจะฟ้องคดี สำหรับใน Instagram มีรายงานว่าภาพการประท้วงที่ ดี ซี ถูกลบออก คารินโบลีเซนโคโพสต์ว่า Instagram เพิ่งลบรูปภาพจากรัฐสภาของฉัน ที่แสดงผู้คนประท้วงอยู่ที่นั่นอย่างสงบ และขู่ว่าจะลบบัญชีของฉัน Instagram ระบุว่ารูปดังกล่าวมีความรุนแรงหรือเป็นองค์กรอันตราย แม้แต่ประธานาธิบดีก็ยังถูกเซ็นเซอร์ ตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ถูกระงับทั้ง Facebook และ Snapchat จนกว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาที่กำหนด หลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ หก มกราคม แพลตฟอร์มเหล่านี้อ้างว่าเป็นเพราะประธานาธิบดียุยงให้เกิดความรุนแรง แต่พวกเขาไม่ได้ให้หลักฐานใดๆสำหรับคำอ้างเหล่านี้
I know your pain. I know you're hurt. We had an election that was stolen from us, but you have to go home now. We have to have peace.
ทวิตเตอร์ระงับบัญชีของทรัมป์เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงหลังจากที่เขาโพสต์วิดีโอนี้ ทวิตเตอร์เตือนว่าพวกเขาจะระงับบัญชีของทรัมป์ถาวร หากเขายังละเมิดกฎเรื่องความรุนแรงและการเลือกตั้ง มิเชล โอบามา อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งได้เรียกร้องเรื่องนี้ เธอออกแถลงการเรียกร้องให้ Big Tech แบนประธานาธิบดีจากแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหมดอย่างถาวร เนื่องจากการเซ็นเซอร์ที่เพิ่มขึ้น ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์จำนวนมากจึงย้ายไปใช้แพลตฟอร์มทางเลือกอื่น ข่าวล่าสุดนะคะ Twitter ได้ระงับบัญชีของประธานาธิบดีทรัมป์ นายพลไมค์ ฟลินต์ และทนายซิดนีย์ พาวเวลล์ถาวรแล้ว นี่เป็นส่วนหนึ่งในนโยบายใหม่ของ Twitter ที่จะลบสิ่งที่เรียกว่าการประสานงานกิจกรรมอันตราย นโยบายนี้ยังระบุด้วยว่าบัญชีใดที่แชร์เนื้อหา QAnon จะถูกลบออก ข่าวล่าสุดอีกข่าวนะคะ แดนบอนจิโนหุ้นส่วนของ Parler กล่าวว่า Apple พยายามลบแอป Parler ออกจาก App Store